บางครั้งคุณอาจเผลอรอใครบางคนทั้งที่รู้ดีว่าเรื่องราวนั้นไม่อาจย้อนกลับไปเหมือนเดิมได้อีกแล้ว คุณอาจยังคงคิดถึงหรือว่าเผลอวาดภาพเขาไว้ในมโนภาพ แม้จะเป็นสิ่งที่ไม่มีวันจับต้องได้ก็ตาม จงโอบกอดความอ่อนไหวเหล่านั้นไว้อย่างอ่อนโยนนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ความผิด แต่มันคือธรรมชาติของหัวใจที่กำลังเยียวยา สิ่งสำคัญคือคุณได้เริ่มรู้ทิศทางที่ตัวเองจะก้าวเดินต่อไป และนั่นเองคือก้าวแรกที่ทรงคุณค่าที่สุดค่ะ ต่อให้ในวันนี้คุณเดินไปข้างหน้าได้เพียงทีละก้าวเล็กๆ แต่ว่าทุกก้าวที่คุณก้าวเนี่ยก็คือการเข้าใกล้ความรักแท้ที่คุณมีต่อตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ เพียงแค่คุณยึดมั่นในสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเองว่าคุณจะมีความสุข จะหยุดยอมให้ใครมากำหนดคุณค่าแทนคุณ ถึงแม้ว่ามันอาจจะหนักอาจจะช้า แต่ขอแค่เพียงคุณอย่าหันหลังกลับไปในวังวนเดิม แค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ เพราะนี่คือกระบวนการของการเยียวยาที่กำลังงดงามเบ่งบาน แม้ทางเดินจะยังมืด แต่ว่าแสงเล็กๆกำลังส่องนำคุณไปทีละน้อย แสงดาวแห่งการเยียวยาจะส่องประกายเป็นแสงนำทางเสมอ แล้ววันหนึ่งคุณจะเดินออกจากเขาวงกตแห่งความเศร้า สู่ประตูของการเริ่มต้นใหม่ไปยังเส้นทางแห่งแสงสว่างที่รอคุณอยู่อย่างงดงาม